สวัสดีค่ะ นางสาว Natthikan Sankur ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัตพรนนรงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัตนมณีสมศรีค่ะ
สวัสดีครับ นายสิริชัยไหมด้วงครับ แห้งแล้งนะครับคือลักษณะภูมิอากาศที่มีฝนน้อยกว่าปกติ หรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลครับเป็นระยะเวลานานกว่าปกติ และครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้างทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ขาดน้ำทำให้ไม่เจริญเติบโต ส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อนโดยทั่วไปครับ ความแห้งแล้งเป็นภัยธรรมชาติประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลกครับ ที่ทำให้เกิดความแห้งแล้งนะครับ ภัยแล้งเกิดจากสาเหตุหลายประการนะครับ ทั้งจากการกระทำของมนุษย์และจากธรรมชาติครับ มนุษย์เนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดความแห้งแล้งครับ จากการตัดไม้ทำลายป่า และการพัฒนาของอุตสาหกรรมครับทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และทำความร้อนครับ และยังมีโอโซนในชั้นบรรยากาศนะครับที่ทำให้ความร้อนสูงขึ้นครับ และประเด็นสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศครับ ประเทศไทยนะครับภัยแล้งมีสาเหตุจากการพัดของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับอ่อนลงทำให้ระยะปกคลุมพื้นที่น้อยลง ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีความหนาวเย็นและความแห้งแล้งจึงพัดมาปกคลุมประเทศไทยแทนครับและอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือ พายุหมุนเขตร้อนเนี่ยพัดผ่านประเทศไทยน้อยกว่า 2 ลูกในปีนั้นๆครับ
การเกิดความแห้งแล้ง ปัจจุบันภัยแล้งเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย และนับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น บริเวณพื้นที่ที่เกิดและช่วงเวลาที่เกิดยาวนานมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ภัยแล้งประเทศจีน แม่น้ำฉางเจี้ยงและแม่น้ำหวางเฮ่อซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศ มีระดับน้ำลดลงกว่าปกติ ส่งผลให้ชาวจีนหลายล้านคน ขาดแคลนน้ำดื่มอุปโภคและบริโภค นะคะ ส่วนประเทศไทยจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ในช่วงกลางฤดูฝนที่ฝนทิ้งช่วงในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม และจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อสิ้นสุดฤดูฝน โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ จะเกิดปรากฏการณ์ภัยแล้งก่อน และคิดระยะเวลายาวนานกว่าภาคอื่นๆ ค่ะ
ของภัยแล้ง ความแห้งแล้งหรือการขาดแคลนน้ำส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งการปลูกข้าวจะต้องใช้น้ำในระยะเพาะปลูก จนถึงระยะเก็บเกี่ยว โดยการขาดแคลนน้ำส่งผลกระทบในระบบการเจริญเติบโตของเมล็ดข้าวทำให้ผลผลิตของเมล็ดข้าวลดลง และทำให้รายได้ของประเทศลดลง และก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจตามมา และปัญหาอื่นๆ จากการขาดแคลนน้ำ เช่น การอุตสาหกรรม การขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค การขาดแคลนน้ำในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งปัญหาเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและการพัฒนาประเทศค่ะ
เราจะพูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหากันนะคะ 1. เราเนี่ยจะต้องปลูกป่าไม้ในท้องถิ่นให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้มีความชื้นมากพอที่ทำให้เกิดฝนตก เมื่อเรามีป่าไม้มากก็จะทำให้เกิดฝนตกมาก มันเนี่ยจะช่วยลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะ 2. เราจะต้องลดการกระทำที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก เช่นการเผาขยะ การใช้โฟม หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสาร CFC ผสมอยู่ ซึ่งเป็นสารที่มีคลอรีนผสมอยู่ค่ะ มันเนี่ยจะไปทำลายโอโซนในชั้นบรรยากาศทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งในการ ทำให้เกิดภาวะแห้งแล้ง 3. เราจะต้องจัดระบบชลประทานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และข้อสุดท้ายเราเนี่ยจะต้องปรับปรุงคุณภาพดิน โดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อให้ดินเนี่ยมีความอุ้มน้ำได้ดี มันเนี่ยจะช่วยรักษาความชื้นในดินทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โลกของเราเนี่ยเผชิญภัยพิบัติและการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติมากมาย เช่นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ ไฟป่า น้ำป่าไหลหลาก ตลอดจนถึงความแห้งแล้ง การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยมาจากธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ ซึ่งนับวันเนี่ยจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของมนุษย์ เราทุกคนเนี่ยเลยต้องช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อให้เราทุกคนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขค่ะ
ภัยแล้งประเทศจีน แม่น้ำฉางเจี้ยง และแม่น้ำหวางเฮ่อซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศ
เอาไว้ ผลกระทบ
ยังยังยัง
จาก
มากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น ภัยแล้งประเทศจีน แม่น้ำฉางเจี้ยงและแม่น้ำหวางเฮ่อซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศจีน มีระดับน้ำลดลงกว่าปกติ ส่งผลให้ชาวจีนหลายหลายร้อนหลายร้อน นี่จบแล้วนี่
นี่ว่า
ได้อยู่ได้เลย น่าเกลียดมากเลยนะ
ร้อนไง
นี่หรือแบบอะไรเปิดดีกว่าคนจะมาหลอกแม่ อ๋อ ไม่มึงท่ายเยอะไปแล้ว
ไม่พูดหรอ
ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวตาไป